ขอเชิญญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมรับฟังพระสัทธรรมเทศนา จากพระคุณเจ้า พระครูปลัดสมพร นาถสีโร เจ้าอาวาสวัดกลางสวน ในเรื่อง มรณานุสติได้แล้ว ณ บัดนี้
สัมพุทธัสสะ มะระณะธัมโม มะระณังอนัตติโตติ อภินหังปัจเจเวคิตพังคหเถนะวาปภชิเตนะวาติอิติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการฉลองศรัทธาแก่คณะท่านเจ้าภาพปรารถนาให้บุคคลที่เรารักมากๆนั้น มีโอกาสอยากให้อยู่กับเราไปนานๆไม่อยากให้พลัดพรากจากไปก่อนเช่นนี้ และที่ไม่อยากให้บุคคลอันเป็นที่รักนั้นต้องมาตายจากไป เราอยากให้พี่อยากให้น้อง หรือแม้แต่บิดามารดานั้นมีโอกาสก็อยู่ไปตามอายุขัยให้ยืนยาวนาน แต่ว่าอนิจจังของโลกใบนี้นั้น อนิจจังคือความไม่เที่ยงทุกขังคือความเป็นทุกข์ อนัตตาคือมีความเปลี่ยนแปลงเราหนีเจ็บไม่ได้เราหนีไข้ไม่พ้นทุกคนต้องตาย มนุษย์ทุกผู้ทุกนามนั้นย่อมต้องตกอยู่ในอำนาจของความตาย ไม่มีผู้ใดที่จะสามารถหลีกพ้นอำนาจของความตายไปได้ เพราะฉะนั้นเราทุกคนที่เกิดมานั้นก็ต้องตายเหมือนกันหมด ในไม่ช้าก็เร็ว แม้แต่คณะท่านเจ้าภาพและท่านสาธุชนทั้งหลาย ตลอดจนถึงผู้ที่มาร่วมงาน ในครั้งนี้ รวมถึงอาตมาภาพที่กำลังแสดงพระธรรมเทศนาอยู่นี้นั้น ที่มีชีวิตอยู่นั้นเห็นกันอยู่ในวันนี้ ต่อไปนั้นก็คงต้องตายไม่วันใดก็วันหนึ่ง พวกเราไม่มีใครที่จะรอดพ้นจากอำนาจของพญามัจจุราชคือความตายได้ ดังที่มีบทกลอนกล่าวไว้ว่า ร่างที่นอนในโรงอยู่ตรงหน้า แต่ก่อนมาท่านก็เป็นเหมือนเช่นฉัน อย่างที่ท่านนอนอยู่ไซในโรงนั้น ไม่ช้าพลันฉันก็เป็นเช่นท่านเอ่ย ดังนั้นคนเราที่เกิดมานั้นจึงมักกลัวความตายมาก เพราะคนเหล่านั้นรักชีวิตของตนเองมากที่สุด และสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดนั้นก็คือความตาย เนื่องจากเมื่อเราได้เกิดเป็นมนุษย์อยู่ในโลกแล้ว เราก็อยากที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ให้นานแสนนาน ยังไม่อยากตายจากโลกนี้ไป แต่ว่าคนเหล่านั้น เราไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในโลกตลอดไปได้ เราจะต้องถูกความตายมาฉุดคร่าชีวิตไปสู่ปรโลกไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์จึงทรงสอนมนุษย์ไม่ให้กลัวความตาย ให้หมั่นระลึกถึงความตาย และเตรียมตัวรับความตายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่วันใดก็วันหนึ่ง ดังที่อาตมาภาพได้อัญเชิญพระพุทธดำรัสเรื่องการระลึกถึงความตายมาเป็นหัวข้อพระธรรมเทศนาในเบื้องต้นว่า มะระณะธัมมูหิมะระนังอนัตติโต ซึ่งแปลเป็นความว่า หญิงหรือชายคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรหมั่นพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความตายเป็นธรรมดา ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ และการที่สมเด็จพระบรมศาสดานั้น ท่านทรงตรัสสอนให้ชายหญิง ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตนั้น หมั่นระลึกนึกถึงความตายอยู่อย่างสม่ำเสมอนั้น ก็เพื่อให้มีสติคอยเตือนตัวเองไม่ให้ประมาทและไม่ให้กลัวความตาย เพราะว่าคนที่หมั่นระลึกนึกถึงความตายนั้น จะเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งไม่กลัวความตาย และพยายามทำความดีไว้ให้มากก่อนที่จะตายจากโลกมนุษย์ไป ดังนั้นผู้ที่ปฏิบัติตามพระโอวาท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จึงถือว่าเป็นประโยชน์แก่ชีวิตมาก คือทำให้เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งไม่กลัวความตายและไม่เศร้าโศกเสียใจในเมื่อญาติพี่น้องของตนนั้นได้จากไป อันบุคคลที่เป็นที่รักนั้นยามต้องมาตายพลัดพรากจากไปเช่นนี้ ในทางพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตจะต้องจนมุมหลบไม่ได้เลี่ยงไม่พ้นว่า หนึ่งเราหนีความแก่ไม่ได้ก็คือความชรา สองเราหนีไข้ไม่พ้นก็คือตัวพยาธิ สามทุกคนต้องตายคือตัวมรณะ สี่ต้องจากไกลของรักคือความพลัดพราก ห้าต้องยึดหลักกรรมคือทำอย่างไรได้อย่างนั้น ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตอบแทน ดังที่มีบทกลอนกล่าวไว้ว่า อันความดีทำไว้กับใครนั้น ไม่มีวันลับหายในภายหน้า กายอาจเลือนลับหายจากสายตา ดีไม่ลาลับหาย จากใจคนสิ่งทั้งห้าประการที่อาตมาภาพ ได้นำมากล่าวนี้นั้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตทั้งหลาย ที่ไม่มีใครนั้นหนีพ้น ทุกคนมีโอกาสต้องพบต้องเจอ ญาติโยมทั้งหลาย ถ้าเราจะมองความตายให้เห็นโดยเป็นสัจธรรมนั้น เพื่อก่อให้เกิดความเข้าใจด้วยปัญญาแล้ว ญาติโยมทั้งหลายนั้นก็คงจะพบว่า ในความตายนั้นมีสาระ มีประโยชน์พึงเห็นได้หลายอย่างหลายประการ หนึ่งได้เห็นความดี คุณค่าแห่งชีวิตจะปรากฏเด่นชัดขึ้นนั้น เราก็เห็นจากความดี ความดีทำให้เกิดการเทิดทูนเกิดการทนุถนอมเกิดความอาลัยเกิดความเสียดาย สอง ก่อให้ได้เห็นความสามัคคีปองดองทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจ เกิดความเข้าใจรักใคร่ปรองดองระหว่างพี่น้องคือการไม่ทอดทิ้งนิ่งดูดาย สามทำให้เราได้มองเห็นสัจธรรม คือทุกอย่างที่มีการเกิดขึ้น มีการตั้งอยู่มีการดับไปนั้น ทำให้มีสติไม่หลงประมาทในชีวิต สี่ทำให้ได้รีบทำที่พึ่ง โดยเอาคนตายเป็นครูเอาคนอยู่เป็นนักเรียน และการที่ญาติโยมทั้งหลายตลอดจนถึง นั้น ได้มาร่วมงานศพปรารถนาให้บุคคลที่เรารักมากๆนั้น มีโอกาสอยากให้อยู่กับเราไปนานๆไม่อยากให้พลัดพรากจากไปก่อนเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพิธีกรรมในงานศพ การที่เรามาในงานศพตั้งแต่วันแรกนั้นก็จะเห็นได้ว่า 1 มีการลดกันที่มือของผู้ตาย ซึ่งบางคนบางท่านนั้นเข้าใจว่าเป็นการขออโหสิกรรม แต่ว่าความเป็นจริงแล้ว เป็นการมุ่งเตือนสติผู้ที่มาร่วมงานว่า ผู้ที่ตายทุกคนนั้น เวลาที่ตายแล้วก็คือไปแต่มือเปล่า เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้ แม้แต่น้ำที่เทลงฝ่ามือนั้น ก็ไหลร่วงสู่ลงพื้น 2 คือเอาเงินเหรียญใส่ปากนั้น ก็เพื่อจะเป็นการเตือนให้รู้ว่า แม้แต่เงินบาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ 3 คือการมัดตาสังสามเปาะนั้น คือมีการมัดที่คอหมายถึงบ่วงรักลูก มัดที่มือหมายถึงบ่วงรักสามีภรรยา มัดตรงข้อเท้านั้นหมายถึงบ่วงรักทรัพย์สมบัติติดอยู่สามบ่วงนี้ไปนิพพานไม่ได้ ต้องคงต้องเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏไม่มีจบสิ้น 4. การเคาะโลงรับศีลนั้นไม่ใช่ให้คนตายมารับศีล แต่เพื่อเป็นการบอกคนที่มาร่วมงานทั้งหลายว่า อย่าเอาแต่มัวความเมาบาดประมาทขาดสติ ไม่สนใจในหลักธรรมคำสั่งสอน เมื่อตายไปนั้นก็จะหมดโอกาสทำความดี จะเคาะจงโลงแตกนั้นก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ 5. การจุดตะเกียงนั้น หรือการจุดเทียนไว้หน้าศพ เป็นเครื่องเตือนให้รู้ว่าการเกิดของคนเราต้องการแสงสว่าง ต้องมีพระธรรมเป็นดวงประทีปคอยช่วยส่องทางเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต 6. การสวดพระอภิธรรม ในการสวดพระอภิธรรมนั้นเมื่อญาติโยมทั้งหลายมีโอกาสที่มาวัดนั้น พระท่านก็จะสวดเป็นภาษาบาลี ญาติโยมบางคนบางท่านนั้นก็คงฟังไม่รู้เรื่อง จึงนึกได้ว่า สวดให้คนตาย แต่ว่าจริงๆแล้วในการสวดพระอภิธรรมเป็นภาษาบาลีนั้น เป็นการสวดเพื่อสอนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะได้นำหลักธรรมไปปฏิบัติให้เกิดผลดีในชีวิตประจำวัน ดังนั้นแม้จะฟังไม่เข้าใจ แต่เพื่อให้การฟังสวดพระอภิธรรมนั้น เกิดผลสัมฤทธิ์ควรสำรวมส่งจิตไปอยู่กับเสียงที่พระท่านสวด ให้จิตสงบนิ่งอยู่กับเสียงที่พระสวดนั้น ก็จะทำให้ญาติโยมทั้งหลายเกิดสมาธิจิตได้ 7คือการบวชหน้าไฟ ญาติโยมทั้งหลายมักเข้าใจว่าเป็นการบวชจูงผู้ตายขึ้นสวรรค์แต่ความเป็นจริงนั้นไม่ใช่ เพราะว่าการบวชหน้าไฟนั้นถือว่าเป็นการบวชเพื่อปลงธรรมสังเวชผู้ที่เบื่อหน่ายต่อชีวิตในโลกียวิสัย ไม่ประสงค์ที่จะอยู่ในเพศฆราวาสเป็นผู้ที่มุ่งปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นเข้าสู่มรรคผลนิพพาน 8. การนิมนต์พระจุงออกหน้าศพนั้น ก็จะเพื่อเป็นการสอนคนที่ยังอยู่ให้ได้สำนึกว่า ตอนที่ยังอยู่นั้นต้องเดินตามหลังพระ หมายความว่าได้เดินตามพระธรรมคำสอนของพระนั่นเองชีวิตจึงอยู่ดีมีสุขมีความเจริญก้าวหน้า 9. การเวียนซ้าย3รอบนั้นหมายถึง เป็นการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสาม อันมีกามภพมีรูปภพและอรูปภพด้วยอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานนั้น ก็จะเป็นทุกข์ไม่จบสิ้น ฉะนั้นต้องทวนกระแสกิเลสเป็นการสอนธรรมชั้นสูงจึงจะได้พาศพเวียนซ้าย 10. การใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าศพ ในข้อนี้นั้นก็เพื่อชี้ให้เห็นว่า น้ำมะพร้าวนั้นถือว่าเป็นน้ำที่สะอาด เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ผู้ที่เข้าสู่มรรคผลนิพพานต้องชำระจิตให้สะอาด ด้วยน้ำพระธรรม 11. การแปรรูปหลังจากที่เราทำการเผาศพแล้วก็จะมีการเก็บอัฐิและมีการเขี่ยขี้เถ้าผู้ตายให้เป็นรูปร่างกลับไปกลับมาเพื่อที่จะเป็นการบอกว่า ได้กลับชาติใหม่แล้วตามวิบากของกรรมต่อไป ญาติโยมทั้งหลายนี่ก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมเมื่อเวลาที่เราทั้งหลายมีโอกาสมาร่วมงานศพอย่างเช่นวันนี้ที่ท่านทั้งหลายเสียสละเวลามาร่วมในงานศพ นั้น อย่างน้อยเราควรได้รับรู้หลักการและพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของงานศพบ้างเพราะฉะนั้น คนเราเกิดมาแล้วตายหนเดียวถ้าตายไม่ดีจะมาขอแก้ตัวเพื่อตายใหม่นั้น ก็คงจะไม่ได้ ถ้าจะตายนั้นก็ควรที่จะตายที่ดี คือการรีบทำความดีเอาไว้ก่อนที่จะตาย เมื่อตายนั้นก็จะได้ตายดี ดังที่มีบทกลอนกล่าวไว้ว่า ชีวิตคนนั้นไซร้ตายเพียงหน แต่ว่าคนกลัวตายคล้ายพบเห็น อันความตายนับพันครั้งช่างรำเค็ญ หากเยือกเย็นไม่หวั่นไหวตายหนเดียว เมื่อแต้มหมึกสีใดในกระดาษ ขาวสะอาดก็ต้องเปื้อนเหมือนสีหมึก ถึงแต้มทับสีใหม่ได้อย่างนึก เห็นสุขลึกที่จะกลบลบสีเดิม เหมือนแต้มบุญลงไว้ในดวงจิต บุญจะติดตรึงอยู่คอยชูเฉลิม ถึงแต้มบาปอื่นกลับทับบุญเดิม ไม่วายเคิมเห็นเงาบุญเก่าเอ่ย ในพระคาถานี้นั้น ก็คงจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการทำบุญกุศลนั้นเป็นมิตรของบุคคลในโลกทั้งสอง เป็นมิตรที่จะคอยติดตามไปทุกคนทุกแห่ง คนเหล่านั้นจึงมักนิยมทำบุญกันอยู่ตลอดเวลา แม้เมื่อถึงคราวที่สิ้นชีพวายชนนั้น บุญกุศลก็จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้บันเทิงต่อไป บันเทิงเริงใจในโลกทั้งสองก็คงเพราะอาศัยน้ำจิตน้ำใจไมตรี อาศัยความรักที่คณะท่านเจ้าภาพมี และพี่ๆน้องๆจึงได้พร้อมใจกันจัดให้มีการบำเพ็ญกุศลเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ดวงวิญญาณ ของนายสมควรประกอบแก้วในครั้งนี้ อนิจจังสังขารว่าไม่เที่ยง เกิดตายเกลี้ยงไม่มีที่เหลือหลอ ทั้งผู้ดีเข็นใจตายเตียนตอ สัตว์โลกหนอต้องตายหมดโปรดทำดี อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น มีหรือจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ยศเฉียดฟ้าหรือว่าไพร่ผู้ดี ทุกคนนี้ต้องสลายตายแน่นอน ถึงข่าวตายวายชีวาอำลาโลกญาติมิตรโศกร่ำไห้ใจเรียกหา ต่างอ้อนออดกอดกันพลั่นน้ำตา อนิจจาไม่มีกลับลาลับไกล หนีอะไรย่อมหนีได้ในพื้นโลกหนีเศร้าโศกภัยพานย่อมผ่านได้ หนีหนึ่งเดียวที่สำคัญนั้นความตาย หนีไม่ได้หนีไม่พ้น สักคนเอ่ยในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพจึงขอยุติพระธรรมเทศนาพรรณนาถึงเรื่องความตาย และประโยชน์ที่ได้จากการมางานศพ ไว้แต่เพียงเท่านี้ อิมินากตทักขิณานุปเทนะ ด้วยอำนาจแห่งกุศลทักษิณานุปทาน อันคณะท่านเจ้าภาพประกอบไปด้วย พร้อมด้วยญาติมิตรท่านที่เคารพนับถือ ได้บำเพ็ญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ขอจงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งเสริมสนับสนุน ให้ดวงวิญญาณของคุณโยม ผู้ที่ถึงแก่กรรมจนได้ประสบแต่สันติสุขในสัมปรายภพของคณะท่านเจ้าภาพจงทุกประการ อาตมาภาพรับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนามาโดยประสงค์ ก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ขอเชิญทุกท่านกรวดน้ำรับพรกันก่อนนะคะ กรวดน้ำรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ชัตตโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง